ที่ที่หนาวเนี่ยนะครับ เราจะเข้าใจอย่างลึกซึ้งเลยว่ามันเป็นเรื่องที่ลำบากมาก ไม่ใช่แค่เรื่องของความหนาวเหน็บเท่านั้นเองจนกระทั่งไปถึงเรื่องของ สุขภาพเรื่องของผิวที่แตกแล้วก็เจ็บนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ผมคิดว่า เราคนไทยนะครับน่าจะมีโอกาสได้มาร่วมกันในการที่จะช่วยช่วยเหลือคนไทยด้วยกันนะครับจึงเป็นที่มาของของ อีเวนต์ครั้งนี้นะครับก็คือคือร่วมน้ำรวมน้ำใจคนไทยช่วยภัยหนาวซึ่งทรูเองก็ได้ ทำงานร่วมกับองค์กรสี่องค์กรนะครับซึ่งผมขออนุญาตหยิบโชว์นิดนึงนะครับ ในโครงการนี้นะครับเราก็ได้ร่วมกับมูลนิธิสี่มูลนิธิด้วยกันนะครับก็คือมูลนิธิ สุพรรณนิมิตแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งมีคุณสุตรา คำ คำบริสุทธิ์นะครับเป็นผู้อำนวยการนะครับ แล้วก็มูลนิธิสองก็คือมูลนิธิเพื่อเยาวชนชนบทนะครับมีคุณณรงค์ฤทธิ์ ศรีหราชนะครับ เป็นผู้เจ้าหน้าที่ประสานงานผู้บริหารนะครับ แล้วก็สำนักงานบรรเทาทุกข์ และ ประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทยนะครับซึ่งมีท่านพลโทนายแพทย์อำนาจวาลีนะครับเป็นผู้อำนวยการนะครับวันนี้ท่านก็มาร่วมด้วยนะครับ สภาสังคมสงเคราะห์นะครับแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งมีท่านพลตำรวจตรีวัชพลนะครับไกรสิงห์เป็นผู้อำนวยการใหญ่ท่านก็มาร่วมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ต้องขออนุญาต กราบขอบคุณมูลนิธิองค์กรทั้งสี่องค์กรนะครับที่ ได้มาร่วมในโครงการในวันนี้แล้วเราก็ทรูก็หวังเป็นสื่อกลางนะครับแต่ ความหนักของงานเนี่ยก็จะอยู่ที่มูลนิธิทั้งสี่มูลนิธิในการที่จะกระจายเอาเสื้อหนาวแล้วก็ผ้าห่มเนี่ยไปให้ถึงมือผู้ที่ขาดแคลนจริงๆนะครับอันนี้ก็คงเป็นงานที่ทางทั้งสี่มูลนิธินะครับก็คงจะ เป็นงานหนักของทั้งสี่มูลนิธิแล้วก็ทาง True Corporation ก็พยายามจะจะสนับสนุนแล้วก็ช่วยอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับ ผมขออนุญาตเรียนว่า ในในวันนี้เนี่ย True Corporation ก็ได้ รวบรวมนะครับเสื้อหนาวแล้วก็ผ้าห่มจำนวน หนึ่งหมื่น ชิ้น นะครับแล้วก็รวมไปถึงการบริจาคของพนักงาน True ทั้งหลายแหล่ซึ่งก็มีตัวแทนมา ของพนักงาน True นะครับ มาร่วมบริจาคด้วยในวันนี้นะครับแต่จริงๆแล้วก็มีพนักงานหลายพันคนนะครับที่ร่วมกันบริจาคเสื้อหนาวที่ใช้แล้วนะครับ รวมแล้วก็กว่า หนึ่งหมื่น ชิ้นด้วยกันในวันนี้นะครับเราหวังว่าเราตั้งเป้าไว้ว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราอยากจะขอให้ประชาชนคนไทยเนี่ยมาร่วมกันบริจาค นะครับผ่านทั้งสี่มูลนิธิ นะครับซึ่งเราก็จะประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องต่อไปผ่านสื่อต่างๆภายใต้กลุ่มทรูนะครับ ตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะให้เกิน สองหมื่น ชิ้นโดยรวมนะครับถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้มากกว่านั้นขึ้นไปอีกนะครับเพราะผมเชื่อว่าการขาดแคลนเนี่ยกระทบคนไทยเราเนี่ย หารจำนวนหลายล้านคนในโดยเฉพาะโดยเฉพาะที่ในในในภาคเหนือนะครับ ครับก็สุดท้ายก็อยากจะขอเพื่อนๆสื่อมวลชนนะครับ ให้ช่วยกัน ประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็เชื้อเชิญ ประชาชนคนไทยทั่วประเทศ ที่ ถือว่าอยู่ในพื้นที่ที่อบอุ่นไม่ได้ประสบภัยหนาวอะไรมากมายนะครับแล้วก็มีเสื้อหนาวที่